แล้วตอนนี้เจ้าของรถนี่กำลังหากุญแจอยู่นะครับกุญแจ ยี่ห้อฮอนด้า
สัตว์ในกลุ่มดาวเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็เกี่ยวกับน้องๆนักเรียนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราทำต่อเนื่องมาแล้วกันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่3ละที่เรามาร่วมกับทางเทศบาลเมืองในการจัดกิจกรรมเพื่อให้กับน้องๆในกิจกรรมร่วมกันสำหรับวันเด็กนะครับ
ค่ะและซุ้มของดาวเนี่ยนะคะ จัดในธีมอะไรอะคะ
สำหรับในปีนี้เนี่ยเรามาในธีมของเป็นสวนสนุกวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยเราจะมีหนึ่งในกิจกรรมเป็นเรื่องของการทดลองเรื่องของการบำบัดน้ำเสียนะครับ ให้น้องๆได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกในกิจกรรมยังไงก็ฝากติดตามกันละกันนะครับ
ทราบว่าทางนายอำเภอตอนนี้อยู่บูธอะไรคะ
อ๋อ นี่เป็นบูธของบริษัท Dow Chemical ประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งมีสถานประกอบการอยู่ในเขตอำเภอบ้านฉาง ก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ น้องๆหนูๆให้ความสนใจกับบูธของบริษัทดาวเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องมาเข้าคิวมายืนมา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลยครับ เพราะว่าคิวเยอะมากครับ
เนียนไปกับเด็กๆเลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมให้น้องๆครั้งนี้นะคะ ก็บริษัทดาวเองเป็นบริษัทชั้นนำเรื่องวิทยาศาสตร์เนาะเราก็อยากให้น้องๆเข้ามาร่วมแล้วก็มารับรู้ว่าวิทยาศาสตร์ของดาวเราเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะก็คือให้ความรู้กับน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาช่วยกิจกรรมนะคะ ในวันเด็กของทางบริษัทนะคะ ซึ่งวันนี้ทางบริษัทดาวของเรานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมมากมายอาทิเช่น กิจกรรมให้ความสนุก สร้างความบันเทิง หรือจะเป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่ให้ความรู้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมแล้วก็มีเด็กๆมาร่วมมากมายนะคะ เพราะว่าก่อนก็ต้องแจ้งว่าเหมือนกับพวกเรานะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นนะคะ ถึงความสำคัญของเด็กๆ และเยาวชนค่ะ เพราะเราเชื่อว่านะคะ เด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะคะ
วันนี้นะครับก็กิจกรรมของดาวนะครับเรามาร่วมทุกปีเลยปีนี้เป็นปีที่3นะครับก็มาในธีมของสวนสนุกวิทยาศาสตร์ดาวนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับก็ตัวอย่างเช่นนะครับผมเหมือนที่บอกว่าความรู้เนี่ยนะครับนอกจากได้ความสนุกสนานไปแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์นะครับเข้าไปก็จะมีการตอบคำถามนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าจะเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยให้น้องๆได้เห็นเช่นเดียวกัน
ตอนนี้นะคะเด็กๆได้เข้าคิวในการเล่นทำกิจกรรมนะคะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ทางเดินจะไม่มีแล้วค่ะ <laughs> นะคะ เด็กๆก็กำลังต่อแถวเตะฟุตบอลนะคะ เข้าโกกันเลยค่ะ
ไปรับรางวัลข้างหลังเลยลูก ความรู้คู่คุณธรรมสู่อนาคต
เก่งมากเลยค่ะ งานวันเด็ก
สนุกครับ
คำขวัญวันเด็กปีนี้อะไรคะ
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตครับ
อ๋อเก่งมากเลยค่ะ น้องๆวันนี้กำลังปั้นอะไรอยู่คะเนี่ย
สนุกค่ะ ปั้นดอกไม้ค่ะ
อ๋อสวยมากเลยค่ะ
ปั้นดอกไม้ค่ะ
ไหนโชว์หน่อยแล้วดอกไม้ แล้วคะ ค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่เหรอคะพาน้อง
ค่ะค่ะพาน้องมาเที่ยววันเด็ก <laughs> ประมาณ8:30อะค่ะ
มาตั้งแต่เช้ายังคะ อ๋อ วันนี้เอาอะไรมาแจกมั้ง
ก็มีทั้งของดาวแล้วก็เป็นของต่างๆของเล่นนะคะ
แล้วมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆได้ร่วมทำมั้งคะ
อ๋อวันนี้เป็นทายคำถามอะค่ะทั่วไปให้น้องฝึกไหวพริบอะค่ะ
กิจกรรม เกี่ยวกับอากาศครับมีออกซิเจน มีไอคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีเกี่ยวกับ vacuum ครับสุญญากาศ แล้วส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมปากระป๋องครับเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ฝึกการสังเกตอะไรเงี้ยครับ
การตอบคำถามค่ะ รับของรางวัลนะคะ แล้วก็มีการเตะฟุตบอลทางด้านนู้นนะคะ มาให้น้องๆได้เล่นสนุกร่วมกิจกรรมกันค่ะ
ปีนี้คำขวัญวันเด็กว่าอะไรบ้างคะ
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
อ๋อเก่งมากค่ะมอบของขวัญให้เลยนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะของงานวันเด็กแห่งชาตินะคะโดยที่ภาครัฐและเอกชนนะคะได้ร่วมกันจัดขึ้นนะคะเพื่อให้เยาวชนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ